เออแล้วมึงมาทำไมวะเชียงใหม่เนี่ย
ผมก็เรื่องงานนะพี่หลายอย่างไอ้ผมไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เนี่ย ไอ้นิวไง
เป็นเหี้ยอะไรเดียว
ผมโดนแฟนทิ้งครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยเรื่องแค่โดนแฟนทิ้งเนี่ยนะมึงอะ ตามเพื่อนมาปะเนี่ย
ตามมันมาแหละช่วงนี้หมด passion แบบ ว่าจะออกมาทำฟรีแลนซ์อะไรเงี้ย
เออกูก็ไม่เข้าใจนะพวกคนแบบรุ่นวัยพวกมึงนี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยทำไมหมด passion กันง่ายอย่างวะ
และนี่ก็คงเป็นเหตุผลของการออกเดินทางในครั้งนี้ในช่วงฤดูหนาวของที่นี่จังหวัดเชียงใหม่ ในการเดินทางไปสัมผัสลมหนาวแรกของพวกเรากับที่นี่ครับอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังจังหวัดเชียงใหม่ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังแห่งนี้ครับเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้จักอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ออกไปก็ราวๆ100 กว่าโลครับซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำปิงและแม่น้ำปายมีจุดสูงสุดอยู่ที่ยอดดอยช้างถึง 1,962 เมตรจากระดับน้ำทะเล
อ๋อเออ
มีมินิโคอีก
ยาวอะไรอ่ะ
ร้อนเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวเอาโดรนมาเตรียมเลยพี่เอาบิน
ได้ครับ อะไรคือสปาแซ่บ
เมื่อเรามาถึงครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือชำระค่าบริการบริเวณหน้าทางเข้าอุทยานก่อนครับ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่คนละ 60 บาท
390 บาท ส่วนค่าเต็นท์นะฮะคนละ 30 บาทไปชำระในศูนย์เต็นท์
คนจะเยอะวันเสาร์
เย็นๆเท่านั้น จริงมีทุกวันครับผม
ส่วนใหญ่เขาไปกลางที่ลานตรงไหน
ส่วนมากจะนิยม2 กับ 4
2 กับ 4
ซึ่งครั้งนี้เราจะมากางเต็นท์ก็ต้องไปชำระค่าใช้จ่ายอีกครั้ง ตรงที่ทำการอุทยานเป็นค่ากางเต็นท์อีกคนละ 30 บาทครับ
นอนนี่เราเช่าที่อันเท่าไหร่20 บาท เอาไหม เอาฟูกนอน สัก 3เฮ้ยมันใหญ่
มันเล็กนะมันสำหรับหนึ่งคนอะ
อ๋อ
มัน
งั้นก็เอา6อันเฮ้ย
เอาจำนวนใช่ไหมคะ
เก็ต เอาถุงนอนกันไหมเนี่ยใครเอาบ้างเนี่ย ถามดิ
สำหรับลานกางเต็นท์ของที่นี่ครับก็จะมีหลากหลาย แต่วันนี้เราก็เลือกที่จะไปกางเต็นท์กันที่ลานดี
นี่ไว้
ซึ่งบรรยากาศตรงนี้เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตื่นเช้ามาก็จะเห็นทะเลหมอกในตอนเช้า
บอกมันแล้วนะ เดี๋ยวนะกระเป๋าอะ one two three
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เรียบร้อย เป็นรอยไป
มา แน่ใจนะ จะพายอย่างนั้นทุกวัน
หนักไอ้สัตว์ต้องช่วยกัน
ผมประคองบนไว้ก่อน
ไปเลย โอ้โหไอ้ดิว มันจับไป
รู้ว่าพี่จะเดินไปแล้ว
ตอนนี้ผมบอกได้เลยครับว่าเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ เราก็ต้องเร่งมือกางเต็นท์ตั้งแคมป์ก่อนมืดละครับ
กล้องไง ตอนนี้อยู่ห้วยน้ำดัง
ตอนนี้ไหนครับ
ก็ อยู่ห้วยน้ำดัง
มาทำอะไรนะครับเนี่ย
วันนี้มา
อะไรวะ
กางเต็นท์ ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มเข้า high season แล้ว เราก็เลยมากางเต็นท์เริ่มเลย ช่วงนี้ที่จริงอ่ะมันจะมีฝนตกหน่อยๆแต่ว่า <coughs> ด้วยความที่ว่าเราก็อยากจะมาสัมผัสอากาศหนาวแล้วพาเด็กต่างจังหวัด มาเที่ยว เห็นไหม สัมผัสอากาศหนาวและฝนหนาว
เด็กจังหวัดไหนครับ
พี่โลก เมืองสองแควนี่
ของมาส่งแล้วครับ เละ
ตั้งสองเผื่อที่ไว้นั่ง จะนั่งตรงไหน
และในเย็นนี้ครับกับอาหารที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยบรรเทาอากาศหนาวเย็นแบบนี้ได้ดีที่สุดก็คือเมนูร้อนๆอย่างชาบูครับกับการได้นั่งพูดคุยกันท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นถึง 12 องศาและบรรยากาศของไอหมอกที่พัดตามกระแสลมปะทะร่างกายของเราแบบเบาๆ
พวกมึงคิดไงมาเชียงใหม่วะ
อยากหา ที่สงบสงบอะครับ
ยังไงวะ
ก็ ดอยมันเยอะ
ดอยเยอะ
ดอยเยอะดอยเยอะ
อยากมา
อยากมา
เออแล้วเป็นไงมึงสมใจไหมไอ้เหี้ย
โคตรหนาว
สำหรับผมอ่ะ
เออ
ผมอยากมา เจออากาศหนาวอีกครั้งหนึ่งพิษโลกมันไม่มีหน้าหนาวเลยอ่ะมันหนาวมันก็ร้อนอย่างเดียวอ่ะ
อืม อืม
แล้วมันซื้อเสื้อมาก็ไม่ได้ใช้ เลยอยากใช้เสื้อกันหนาวครับ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นครับ
แล้วเป็นไงสมใจไหมมึง
ผมรู้สึกว่า
ไม่พอ
หนาวหนาวนะครับแต่ว่าเกินไปครับ
พอไหม มันเกินยังไงวะ
ผมรับไม่ไหวแล้วตอนนี้
หนาวจัดตอนนี้กี่องศาวะ14
มันจะลงไปเลยพี่
15
เกตอ่ะ
มาตามเพื่อนครับ
อืม
ไม่มีอะไรเลย ตอนแรกวางแผนว่าจะไปกรุงเทพเป็น4 คนแต่ทีนี้ก็เปลี่ยนเพราะว่าคิดว่ากรุงเทพเนี่ยค่าใช้จ่ายอาจจะสูง
อืม
เลยอยู่นี่แหละรู้สึกว่าอากาศดี อย่างแรกเลยอากาศดีเพราะมาช่วงหน้าหนาวมาตรงฤดู
อ่า
แล้วก็ ส่วนตัวชอบธรรมชาติด้วยชอบภูเขามากกว่าจะชอบพวกทะเลอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า อ่า
เฮ้ยถ้ามาเชียงใหม่เนี่ยภูเขาเยอะกว่าแน่นอน
อ่า
เยอะกว่าพิษโลกหลายเท่าหลายโขซึ่งดอยเยอะ
อ่า อ่า
อะไรประมาณนี้ผมคิดว่าแบบ เอ้ยพอมาจริงมันรู้สึกว่าแม่งดีนะ
อืม
หนาวมันก็หนาวแต่รู้สึกว่ามันคือหนาวที่รู้สึกสนุก ก็คือเราสนุกกับมันอะหนาวเอ้ยกูหนาวแต่มันก็สนุก
มึงถ่ายข้างๆไงมึงดูมันดิ
แต่ผมสนุกนะ ข้างๆอาจจะไม่สนุกแต่ผมสนุก มันได้มีอะไรให้แบบให้ทำอะให้รู้สึกว่า
เออ
ประหยัดน้ำดี
<laughs>
และสิ่งที่ผมรู้สึกปลอดภัยสำหรับสถานที่แห่งนี้ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานคอยสอดส่องดูแลเดินตรวจตราตามเต็นท์เพื่อแจ้งกฎความปลอดภัยของสถานที่ด้วยครับ ช่วงเช้าๆกับบรรยากาศทะเลหมอกที่อยู่ตรงหน้าและอากาศที่หนาวเย็นมันช่างตอบโจทย์ชาวแคมป์อย่างเราๆมากเลยครับ และในช่วงสายๆเราก็เดินทางไปยังจุดชมวิวของอุทยานห้วยน้ำดังที่ว่ากันว่าบรรยากาศก็ไม่แพ้กับจุดนี้เลยครับกับจุดชมวิวดอยกิ่วลม และหลังจากนั้นครับเราก็เดินทางไปกันต่อที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเพราะว่าระยะทางจากอุทยานไปอำเภอปายก็ไม่ได้ห่างกันมากนักซึ่งการไปครั้งนี้ที่ปายไม่ได้อยู่ในแผนของเราตั้งแต่แรกครับแต่ด้วยระยะทางไม่ไกลกันมากนักเราจึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปกันต่อที่อำเภอปาย และสถานที่ที่เราไปก็คือจุดชมวิวหยุนไหลบ้านสันติชนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสถานที่แห่งนี้ก็คงเป็นจุดสุดท้ายของการเดินทางของเราครับ กับทริปออกแคมป์รับลมหนาวแรกของปี ถึงแม้ทริปนี้จะเป็นทริปสั้นๆ กับสถานที่เดิมๆ ที่ใครหลายๆ คนอาจเคยไปแล้ว และรู้จักกันทั่วไป แต่ผมว่ามันไม่สำคัญครับเท่ากับเพื่อนร่วมทางกลุ่มนี้ที่มาจากต่างจังหวัดที่ไม่เคยแม้ที่จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวแบบนี้ การได้พูดคุย การแลกเปลี่ยน แค่นี้ผมว่าก็สุขแบบสุดๆแล้วครับ
The thoughts in our heads will never feel the same again, 'cause I've always been wrong from the start. The pain in my muscles, the taste of blood.